ปักหลักรอที่สุวรรณภูมิด้วย แล้วก็ปักหลักไปรออยู่ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ ซึ่งเป็นสถานที่ที่เจ้าหน้าที่จะนำตัวเณรแอร์ไปสอบปากคำที่ดีเอส
ค่ะ เณรคำเณรคำ
ไอด้วยเณรคำนะครับซึ่งจุดแรกจะพาไปที่สุวรรณภูมิกันก่อน
ค่ะ
เพราะว่าผู้สื่อข่าวของเราคุณสมศักดิ์อยู่ประพัฒน์ปักหลักรออยู่ตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาแล้ว
ค่ะ
ไปติดตามบรรยากาศกับคุณสมศักดิ์กันนะครับ คุณสมศักดิ์ครับ
ขณะนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่น่าระทึกใจมากที่สุด เนื่องจากเครื่องบินเที่ยวบิน ที จี หกเจ็ดเจ็ด ของสายการบินไทยจากนาริตะประเทศญี่ปุ่นได้ลงจอดที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแล้ว โดยเครื่องบินลำนี้มีเณรคำหรือว่านายวิรพลสุขผลเดินทางมาด้วย แต่ขณะนี้บรรยากาศที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจะเห็นว่ากองทัพสื่อมวลชนจำนวนมากมารอกันอยู่ที่บริเวณโซน ซี ประตู เก้า ของท่าอากาศยานชั้น สอง นะครับซึ่งจุดนี้เองเจ้าหน้าที่ของ ดี เอส ไอ ออกมาระบุว่าน่าจะเป็นจุดที่ เณรคำจะเดินทางออกมาจากด้านใน โดยเครื่องบินที่เณรคำโดยสารมากับเจ้าที่ ดี เอส ไอ และก็คณะอัยการต่างประเทศนั้น landing เมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีที่ผ่านมา ซึ่งขณะนี้ผ่านมาแล้วกว่า สิบ นาทียังอยู่ในขั้นตอนของการตรวจคนเข้าเมือง ตอนนี้เราไปดูไฟบินดูบรรยากาศนะครับ ก็จะเห็นว่ามีประชาชนที่เห็นกองทัพสื่อมวลชนมาอยู่ในขณะนี้ก็มาสังเกตการณ์ว่ามาติดตามทำข่าวอะไรกรณีของเณรคำถือว่าเป็นจุดพีคที่สุดในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีเนื่องจากเครื่องบินได้ลงจอดก่อนหน้านี้พันตำรวจเอกไพศิษฐ์วงเมืองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษได้เดินทางมาที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเพื่อรอรับตัวเณรคำโดยมีเจ้าที่คุมตัวขึ้นเครื่องบินมาโดยทางพันตำรวจเอกไพศิษฐ์บอกว่าขณะนี้เณรคำยืนยันจากลูกน้องที่ไปรับตัวว่ายังครองผ้าเหลืองไม่สึกจากความเป็นพระแม้ว่าเจ้าที่จะได้เตรียมเสื้อผ้าไปให้เณรคำเปลี่ยนเพราะรู้แอลล่วงหน้าแล้วว่าเณรคำอาจจะยังครองผ้าเหลืองอยู่แต่แม้จะนำเสื้อผ้าเอาไปให้ที่อเมริกาแต่เณรคำก็ยังไม่ยอมเปลี่ยนเสื้อผ้าโดยเจ้าที่ได้แสดงใบคำสั่งของเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษที่ให้เณรคำอาบัติปราชิกในข้อหาเสพเมถุนเนื่องจากมีหลักฐานเป็น ดี เอ็น เอ เป็นผลตรวจของลูกที่เกิดจากผู้หญิงคนหนึ่ง ดี เอ็น เอ นั้นตรงกับเณรคำแต่เณรคำก็ยังไม่ยอมสึกครับโดยการคุมตัวเณรคำมาที่ประเทศไทยในวันนี้เจ้าที่ไม่ได้ใส่กุญแจมือหรือพันธนาการเนื่องจากยังให้เกียรติเนื่องจากยังครองผ้าเหลืองอยู่ซึ่งขั้นตอนการผ่านพิธีการตรวจคนเข้าเมืองได้รับคำยืนยันหรือการตรวจสอบจากทางตม.บอกว่าถ้าเณรคำไม่มีพาสปอร์ตหรือหนังสือเดินทางหรือว่าหนังสือเดินทางหมดอายุเนื่องจากหนีคดีไปหลายปีนั้นจะต้องมีใบ ซี ไอ ที่ออกโดยสถานทูตณเมืองนั้นๆที่เป็นต้นทางของเณรคำในการส่งตัวกลับมาโดยตม.จะประทับสตาร์หรือว่าสแตมป์ในใบ ซี ไอ ซึ่งเป็นใบผ่านแดนชั่วคราวให้และใช้ได้ครั้งเดียวแต่ถ้าเณรคำมีหนังสือเดินทางถูกต้องตามกฎหมายก็ใช้วิธีการตรวจคนเข้าเมืองเหมือนประชาชนทั่วไป ซึ่งใช้ขั้นตอนไม่นานแค่ไม่เกินสองนาทีก็จะสามารถตรวจคนเข้าเมืองได้ แต่มีรายงานว่าเมื่อเณรคำมาถึงนั้น อาจจะให้หยุดพักก่อนเพื่อจะเข้าสู่พิธีการของตม.เนื่องจากเดินทางมาไกลจากสหรัฐอเมริกา และมาต่อเครื่องที่นาริตะประเทศญี่ปุ่น ก็ต้องให้ปรับตัวแล้วก็กับสภาพอากาศเพราะว่าไม่ได้อยู่เมืองไทยมานานนะครับ เดี๋ยวถ้าเณรคำออกมาจากบริเวณด้านในซึ่งขณะนี้พันตำรวจเอกไพศิษฐ์เข้าไปรับตัวแล้ว เราจะกลับมาติดตามบรรยากาศที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิกันอีกครั้งหนึ่งครับ
คุณสมศักดิ์คะดูจากบรรยากาศที่คุณสมศักดิ์เกาะติดอยู่ที่สุวรรณภูมิเนี่ยเห็นเลยนะคะว่ากองทัพสื่อมวลชนเนี่ยเยอะจริงๆเลยนะคะ
ครับ ใช่